สำหรับทิศทางราคาทองคำนะครับต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยเพิ่งมีการปรับตัวขึ้นทำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทั้งนี้เนี่ยทองคำพุ่งทะยานขึ้นไปที่ระดับ 2,510 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับซึ่งเป็นการทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์สำหรับตัว Gold Spot ทองคำได้รับแรงหนุนอย่างชัดเจนนะครับจากแนวโน้มดอลลาร์สหรัฐที่มีการอ่อนค่าลงประกอบกับกระแสการคาดการณ์ว่าเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงและจะทำให้บรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงตามสัญญาณดังกล่าวเนี่ยไปกดดันบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรอายุ 10 ปีให้ชะลอตัวลงนะครับแล้วก็กลับมากระตุ้นแรงซื้อทองคำให้ขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดี ทางนี้เนี่ยกระแสการคาดการณ์ดังกล่าวมีความชัดเจนมากขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่เฟดนะครับคุณแมรี่ดาลี่มีการออกมากล่าวสนับสนุนให้เฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างกระแสการคาดการณ์ที่ว่า คุณเจอโรมพาเวลอาจจะมีการกล่าวสุนทรพจน์หรือกล่าวแถลงในการประชุมที่แจ็คสันโฮในช่วงสุดสัปดาห์นี้เป็นการส่งสัญญาณหรือเป็นการแสดงท่าทีว่าเฟดจะมีแนวโน้มปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในการประชุมครั้งถัดไปหรือการประชุมประจำเดือนกันยายนอย่างแน่นอนนะครับตลาดให้น้ำหนักกว่า 70% ครับว่าเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 25 basis point และมีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในระดับ 50 basis point หรือมากกว่า 25% เป็นระดับถัดไปนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามากระตุ้นแรงซื้อทองคำค่อนข้างมากครับ นอกจากนี้แนวโน้มการคาดการณ์นะครับว่าทิศทางอัตราดอกเบี้ยในบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆหลังจากเฟดมีการส่งสัญญาณปรับลดดอกเบี้ยลงจริงแล้วธนาคารกลางต่างๆเนี่ยก็มีแนวโน้มปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงตามเพื่อเป็นการป้องกันภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจที่อาจจะมีสัญญาณของความผันผวนหรือมีสัญญาณของการชะลอตัวลง สัญญาณดังกล่าวเนี่ยถูกคาดการณ์ว่าบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆจะต้องผ่อนคลายนโยบายการเงินหลังจากจีนมีการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจประจำเดือนกรกฎาคมที่มีสัญญาณของการทรุดตัวลงอย่างชัดเจนนะครับเราจะเห็นว่าอัตราการว่างงานในฝั่งจีนเพิ่มสูงขึ้นนะครับราคาบ้านหรือราคาอสังหาริมทรัพย์ทรุดตัวลงอย่างชัดเจนและก็ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของจีนในเดือนกรกฎาคมมีสัญญาณของการปรับตัวลงภาพเศรษฐกิจจีนที่ยังคงมีแนวโน้มถดถอยหรือชะลอตัวลงค่อนข้างมากเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าเศรษฐกิจโลกกำลังได้รับความเสี่ยงจากแนวโน้มเศรษฐกิจจีนที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงนะครับ สัญญาณดังกล่าวเนี่ยทำให้บรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆมีความจำเป็นที่จะต้องผ่อนคลายนโยบายการเงินเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือเป็นการป้องกันภาวะเศรษฐกิจถดถอยในรูปแบบของ hard landing หรือการทรุดตัวลงแรงของระบบเศรษฐกิจนะครับแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำค่อนข้างชัดเจนครับทั้งนี้สำนักข่าวรอยเตอร์ครับมีการอ้างแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับว่าธนาคารหลายแห่งในจีนเนี่ยได้รับโควต้าในการนำเข้าทองคำจากธนาคารกลางจีนเพิ่มมากขึ้นนะครับแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยก็ส่งผลหรือสะท้อนให้เห็นนะครับว่าจีนมีโอกาสที่จะกลับมานำเข้าทองคำหลังจากระงับการนำเข้าทองคำในช่วง2เดือนที่ผ่านมาในเดือนสิงหาคมนะครับการอนุมัติโควต้าหรือการให้โควต้าของธนาคารพาณิชย์ที่จะสามารถนำเข้าทองคำได้เพิ่มสูงขึ้นนะครับจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำจากทางฝั่งจีนโดยจีนเนี่ยถือว่าเป็นผู้บริโภคหรือผู้นำเข้าทองคำอันดับหนึ่งของโลกนะครับแนวโน้มหรือสัญญาณดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยครับที่กลับเข้ามากระตุ้นหรือส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำไม่รวมสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศนะครับในกรณีรัสเซียยูเครนที่มีการสู้รบกันหนักขึ้นและอิสราเอลเนี่ยก็มีการโจมตีในส่วนของเลบานอนและก็หลายๆพื้นที่ในปาเลสไตน์นะครับแนวโน้มความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่มีแนวโน้มยืดเยื้อหรือดำเนินต่อไปยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคง support ทองคำครับแม้ว่าการสู้รบระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลจะไม่ได้ขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่การที่อิสราเอลมีการโจมตีเลบานอนและหลายพื้นที่บริเวณฉนวนกาซาเพื่อเป็นการกวาดล้างชาวปาเลสไตน์ก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศก่อนที่จะเห็นความชัดเจนเกี่ยวกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีในฝั่งสหรัฐก็มีแนวโน้มตึงเครียดมากขึ้นในประเด็นทั้งยูเครนและก็ประเด็นของตะวันออกกลางสัญญาณดังกล่าวก็เลยทำให้ทองคำในช่วงสั้นเนี่ยมีการขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยแม้ว่าจะมีการทรงตัวหรือรักษาระดับเอาไว้ในระดับสูงแต่หากเราดูภาพหรือพฤติกรรมของราคาทองคำหลังจากปีนี้เนี่ยทองทำ all time high หลายครั้งนะครับจะเห็นว่าจังหวะที่ทองขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นทำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์พอทองขึ้นสุดแล้วนะครับมักจะเกิดการพักฐานหรือการปรับฐานหรือพูดง่ายๆว่าจะมีแรงขายทำกำไรในช่วงสั้นสลับกลับลงมานะครับเราจะเห็นว่าจากกราฟเนี่ยจะเห็นเป็นกรอบของราคาทองคำในกรอบที่เป็น channel สีชมพูนะครับช่วงดังกล่าวเนี่ยเป็นช่วงที่ทองพักฐานหรือเป็นการปรับฐานลงมาจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองในกรอบประมาณ 150-170 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับดังนั้นนะครับหลายคนจึงกังวลว่าถ้า ทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นสุดในรอบนี้นะครับหลังจากมีการทำ all time high ใหม่ก็จะเห็นการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงมาของทองคำคล้ายๆกับช่วงที่ผ่านมาเหมือนกันดังนั้นเนี่ยการไล่ซื้อทองคำในช่วงนี้ไม่อยากแนะนำให้ทำการ ในช่วงนี้จึงไม่อยากแนะนำให้ทำการไล่ซื้อทองคำนะครับแต่อาจจะรอจังหวะของราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาเข้าซื้อโดยตั้ง stop loss หรือตัดขาดทุนเพื่อเป็นการลงทุนระยะสั้นนะครับถ้าทองยังขยับหรือปรับตัวขึ้นทำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ได้อยู่ก็ยังสามารถถือทองคำได้ต่อนะครับแต่ถ้าทองไม่ได้มีการทำ all time high ใหม่แล้วเกิดแรงขายลงมาค่อนข้างแรงก็น่าจะเห็นภาพของการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงของราคาทองคำได้ต่อนะครับใครที่ซื้อเอาไว้ก็ต้อง stop loss หรือตัดขาดทุนเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยงนะครับ YLG แนะนำให้จับตาดูระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ 2,510 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าผ่านได้ราคาจะขึ้นไปที่ระดับ 2,525 ถึง 2,544 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นกรอบด้านบนของทิศทางของ Channel ของ Sideway Up นะครับถ้าไม่ผ่านอาจจะแบ่งขายเพื่อเล่นรอบและรอเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาที่กรอบแนวรับด้านล่างนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าราคาเกิดหลุด 2,464 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นกรอบหรือเป็น channel ของทิศทาง Sideway Up ให้ stop loss หรือตัดขาดทุนเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยงนะครับทั้งนี้สำหรับทองไทยต้องบอกว่าค่าเงินบาทที่มีการแข็งค่าค่อนข้างมากนะครับเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองในประเทศขยับขึ้นในระดับจำกัดนะครับเช้าวันนี้เนี่ยสภาพัฒน์มีการเปิดเผย GDP ประจำไตรมาส 2 ออกมามีสัญญาณของการขยายตัวสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้มีการคาดการณ์ GDP ประจำปี 2024 หรือปีนี้ของไทยที่มีภาพหรือมีโมเมนตัมที่บวกกว่าครั้งที่ผ่านมาด้วยนะครับขณะที่สถานการณ์การเมืองในประเทศเริ่มคลี่คลายและเราก็มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยทำให้มีความหวังว่าจะเห็นฟันโฟหรือเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติไหลกลับเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยแนวโน้มดังกล่าวเลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินบาทมีโอกาสแข็งค่าได้ค่อนข้างมากนะครับประกอบกับดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงก็ยิ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้บาทค่อนข้างแข็งนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ทองในประเทศขยับหรือปรับตัวขึ้นได้น้อยกว่าทองต่างประเทศครับ YLG เลยให้แนวรับทองไทยเป็นโซนเข้าซื้อนะครับ 40,550 ถึงระดับ 40,250 บาทต่อบาททองคำนะครับไม่หลุดระดับดังกล่าวสามารถซื้อเล่นสั้นครับเมื่อราคาปรับตัวขึ้นแบ่งทองคำออกขายที่ระดับ 41,150 บาทถึงระดับ 41,250 บาทต่อบาททองคำครับแต่ถ้าผ่านได้ถือต่อไปรอขายที่ระดับ 1,550 บาทต่อบาททองคำนะครับทางนี้เนี่ยอาจจับตาทิศทางของค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับสำหรับปัจจัยภายนอกประเทศนะครับในส่วนของวันจันทร์นี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจจาก Conference Board ช่วง 3 ทุ่มนะครับนอกจากนี้เนี่ยช่วงประมาณ 2 ทุ่ม 15 นาทีจะมีคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้ว่าการเฟดจะมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์นะครับก็อาจจะจับตาดูท่าที การส่งสัญญาณเกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในฝั่งสหรัฐว่าจะมีทิศทางอย่างไรนะครับถ้ามีทิศทางสอดคล้องผ่อนคลายนโยบายการเงินหรือมีแนวโน้มปรับลดดอกเบี้ยก็จะเป็นบวกกับตัวราคาทองคำนะครับในส่วนของวันอังคารก็จะมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งจีนนะครับช่วงประมาณ 8:15 น.จะเป็นการเปิดเผยอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดี LPR ระยะ 1 ปีกับ 5 ปีนะครับช่วงประมาณบ่าย 4 โมงเย็นจะมีการเปิดเผยเงินเฟ้อในฝั่งยุโรปนะครับเป็นดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ประจำเดือนกรกฎาคมแล้วก็ช่วงประมาณเที่ยงคืนและก็ 01:45 น.นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เฟดอีก2ท่านออกมากล่าวสุนทรพจน์นะครับเป็นคุณราฟาเอล วอตติกนะครับ แล้วก็คุณแมรี่ดาลี่นะครับก็จะมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์อาจจับตาดูเจ้าหน้าที่เฟดที่มีการออกมากล่าวสุนทรพจน์ว่าจะมีแนวโน้มหรือมุมมองต่อทิศทางอัตราดอกเบี้ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าซึ่งจะส่งผลต่อการแกว่งตัวหรือการเหวี่ยงตัวของราคาทองคำในช่วงสั้นครับ สำหรับวันนี้นะครับ YLG Bullion International เนี่ยก็ยังมีแอปพลิเคชัน GetGo นะครับซื้อง่ายขายครบจบในแอปเดียวถ้าใครอยากจะออมทองใครอยากจะซื้อขายทองคำทำกำไรระยะสั้นก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวเพื่อทำการลงทุนทองคำได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ